จากเนาะ ขัดนะครับด้วยกระดาษทรายนะลบรอยกาวออกแล้วนะครับมันก็ใช้ชะแลกนะครับชโลมตัวชิ้นงานเอาดีๆครับ ผมจะล้มจาน ไหนๆเรียงเยงดูดิ เออ
เรือไม่มีล้อนะครับ
เออ
เราจะได้ล้อ
จะเล่นเหรอ เออ จะเล่นเหรอ
ไม่ครับ
จะเล่นเหรอดีๆ ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการ นะ ประกอบชิ้นงานนะครับก็คือขั้นตอนการ ตกแต่งผิวนะครับแล้วก็งานสีครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆช่างเครื่องเรือนด้วยนะครับผม